การที่คุณมาทำงานที่นี่นะครับ ถ้าขาดคนพวกนี้ที่ผมไม่ได้จ้างมา จริง ๆ ต้องเป็นเงินของคุณเองนะครับ สไตลิสต์ที่หาเสื้อผ้าให้คุณเนี่ย หรือว่าหน้าผมอ่ะ ผมต้องเป็นคนออกเองมาทั้งชีวิตนะครับ ผมต้องการให้คุณสบายที่สุด ผมทำให้ให้คนคนนี้มีงานเป็นร้อยงานนะครับ ได้ชั่วโมงละสี่แสนถึงหนึ่งล้าน ไม่พอใจหรอครับ นี่คือความลำบากอะสิ่งที่ผมทำให้คุณวันนี้ คุณเปิดโรงเรียนจ้างครูมาสอนเต้นสิบคนก็ยังได้ ถ้าคุณยังใช้เงินเล่นๆ น้อยๆ แบบเงินที่คุณใช้อยู่ชีวิตประจำวันนะคุณใช้เงินได้อีก สี่ห้าสิบ ปีอะโดยไม่ต้องทำงานอะไรคุณไม่พอใจหรอครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่า ถ้ายังอยากให้เขาอยู่กับเราได้นะครับ ผมต้องออกมาขอโทษโดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เพื่อให้คนนั้นจะได้ยังอยู่กับเราได้ และพวกคุณจะรับได้ คุณรู้เหตุผลไหมว่าทำไมเราถึงมีปัญหากัน ครั้งแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่ว่าผมไม่ไม่ตามกลับไปเกาหลีนะครับ ผมอยากบอกว่าเขาไม่ได้ให้ผมไปนะครับ ยังบอกด้วยนะครับที่กลับไปทำธุระเป็นความลับ ไม่รู้ว่ากลับไปทำอะไร ไม่สามารถบอกได้แม้แต่เพื่อนๆหรือตัวผมเองที่สำหรับผมสถานะก็คือคือคือแฟนผมนั่นแหละ ผมมีงานที่ต้องรับผิดชอบที่เป็นงานเขาและงานผมอีกมากมายนะครับ แต่ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวเขาอยู่ไหน คุณรู้ไหมว่าการที่จะต้องโดนสัมภาษณ์ในอีกไม่ช้าแต่ยังติดต่อคนคนนึงไม่ได้ข้ามวันแล้วแต่สิ่งที่ผมเห็นคือกลางคืนไปอยู่ตามห้องของคนที่เขารู้สึกว่าอยากไปอยู่ ผมต้องบอกว่ารอบนั้นจริงๆเนี่ยผมตัดใจเลยนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าผมออกไปพูดอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องมันแยกย้ายกันละ อีกเรื่องนึงนะครับ ก่อนที่เขากลับไปผมไม่เคยได้สถานะนะครับ มีใครรู้บ้าง อย่าคิดว่าผมผมคิดเอง ใครเป็นคนสอนคุณครับว่าไม่ควรรับงานที่มันซ้ำกัน แต่สิ่งที่ผมบอกบอกตัวผู้หญิงเขาว่าคุณห้ามรับของคนอื่นเด็ดขาด ให้คุณรับของคนเดียวที่เขาเป็นคนเปย์เงินให้คุณ เพราะถ้าคุณไปรับของคนอื่นเนี่ยถึงผมจะได้เงินเยอะกว่า ผมก็ไม่เอา เพราะผมรู้สึกว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนเกลียดคุณได้ งานที่เกาหลีของคุณเนี่ยผมจะบอกให้ว่าผมไม่ได้ดูถูกนะครับ ที่ไทยมีงานเยอะกว่ามากครับ อย่าพยายามพูดว่างานที่นู่นมันเยอะนะครับ งานของคุณผมหาที่ผมหาให้คุณบริษัทผมหาให้คุณพี่ปูหาให้คุณมันเยอะกว่ามากๆครับ ที่สำคัญสุดผมไม่เคยบังคับนะครับให้ให้ว่าไม่ให้กลับไปทำงานที่เกาหลีนะครับ ผมออกค่าตั๋วเครื่องบินให้คุณบินมา คุณบินกลับไม่ได้นะครับ เนื่องจากคุณไม่สามารถนั่งตั๋วเครื่องบินแบบธรรมดาได้ คุณต้องการเป็น First Class ให้เร็วที่สุด บริษัทผมก็รีบหา First Class ให้คุณนะ ผมสอนจนคุณรู้หมดว่าอะไรทำได้อะไรไม่ได้ ถ้าคุณทำงานอยู่กับผม และคุณขอรับงานเองซ้ำๆนะผมไม่อนุญาตครับ มันไม่ได้ คุณจะทำงานในประเทศไทยจากที่อื่นไม่ได้นะครับ ไม่ใช่เพราะผมหวงนะครับ แต่เพราะปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นภายหลังนะครับ การที่คุณมาทำงานที่นี่นะครับ ถ้าขาดคนพวกนี้ที่ผมไม่ได้จ้างมา จริง ๆ ต้องเป็นเงินของคุณเองนะครับ ผมทำงานมาตลอดชีวิตเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่าค่าเสื้อผ้าสไตลิสต์ที่หาเสื้อผ้าให้คุณเนี่ย หรือว่าหน้าผมอ่ะ ผมต้องเป็นคนออกเองมาทั้งชีวิตนะครับ แต่นี่ผมใช้เงินของบริษัทนะครับที่จ่ายให้คุณทำไมมันถึงต้องเป็นเจ็ดคนหรือมันอาจจะเยอะกว่านั้นเนื่องจากว่าผมต้องการให้คุณสบายที่สุดพอดีว่าผมรู้สึกว่าคุณอึดอัดมากที่มาอยู่ที่นี่เหมือนโดนล่ามโซ่ไว้นะครับห้ามไปไหนห้ามอะไรผมไม่เคยห้ามคุณสักอย่างนะครับอีกอย่างหนึ่งใครมาหาว่าผมห้ามเขากินแอลกอฮอล์นะครับผมไม่เคยปรับเปลี่ยนนิสัยเขาเรื่องกินแอลกอฮอล์นะครับมีแต่สนับสนุนนะครับเพราะมันคือความสุขของเขาบ้านผมเนี่ยอยู่มาสามสิบปีผมไม่เคยมีเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์อยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าผมไม่ดื่มเหล้าไม่เที่ยวกลางคืนไม่กินแอลกอฮอล์แต่สิ่งที่ผมต้องเตรียมให้เขาเนี่ยคือเหล้าเป็นสิบขวดแต่คุณมาด่าผมว่าไม่ให้กินไร้สาระผมโตพอคุณไม่ชอบออกไปเที่ยวคุณยังบอกใน live เลยว่าคุณไม่ได้ชอบเที่ยวอย่าไปทำให้มันดูซึ้งครับการมาอยู่ที่นี่มันไม่ใช่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่อะไรมากมายไม่มีคำว่าหนักใจครับผมทำให้ให้คนคนนี้มีงานเป็นร้อยงานนะครับผมทำให้คุณมาทำงานที่ประเทศไทยได้ชั่วโมงละสี่แสนถึงหนึ่งล้านแล้วแต่งานนะครับไม่พอใจหรอครับนี่คือความลำบากอ่ะคุณรู้ไหมว่าถ้าไม่มีผมอ่ะเขาจะเป็นผู้หญิงที่คนไทยจะรับไม่ได้เลยนะครับเขาจะเป็นผู้หญิงที่คนไทยจะเกลียดเขารู้ป่ะว่าผมวิดีโอไปบอกให้ลง live บอกว่าอย่าร้องไห้เพราะเหตุผลแบบนี้มันคือเรื่องที่เลวร้ายมากสำหรับคนไทยถ้าคุณไม่ได้โกหกผมจริงนะว่าตอนแรกคุณลำบากต้องกินได้กินไม่ได้นู่นไม่ได้นี่ไม่มีรถดีๆไม่มีบ้านดีๆอยากหาเงินเรียนผมจะบอกให้ว่าผมทำยิ่งกว่าคุณได้เงินเรียนนี่ผมทำให้คุณได้กลับไปเปิดโรงเรียนถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผมนะตลอดชีวิตเนี้ยผมช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างผมไม่เคยออกมาพูดไม่เคยออกมาถ่ายคลิปผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมพยายามนิ่งที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ออกมาพูดยอมอยู่กับคำว่าไม่เป็นลูกผู้ชายอดไม่แย่มากผมได้ยินมานะครับว่าจะมีคนฟ้องผมจะมีใครในคนในไทยเนี่ยพาเขาฟ้องคนที่ให้โอกาสคุณเหรอให้ชีวิตคุณดีขึ้นเหรอคุณได้เงินแค่นั้นแล้วคุณบอกว่าชีวิตคุณลำบากถ้าคุณไม่ได้โกหกอ่ะคุณต้องทำงานทุกวันต้องขี่รถไกลไปเรียนต้องอะไรมีความฝันแค่อยากเป็นครูสอนเต้นสิ่งที่ผมทำให้คุณวันนี้คุณเปิดโรงเรียนจ้างครูมาสอนเต้นสิบคนก็ยังได้คุณแค่เดินวนดูเด็กๆไม่พอใจหรอครับถ้าคุณยังใช้เงินเล่นๆน้อยๆแบบเงินที่คุณใช้อยู่ชีวิตประจำวันนะคุณใช้เงินได้อีก สี่ห้าสิบ ปีอ่ะโดยไม่ต้องทำงานอะไรคุณไม่พอใจหรอครับผมไม่อยากคำนวณให้ฟังนะว่าเงินที่ทำงานนะครับผมเป็นค่าเหนื่อยที่ว่าคุณได้สบายๆเนี่ยถือว่าถือว่าผมทำให้คุณได้เยอะด้วยเป็นคนอื่นอาจไม่ได้ทำให้คุณได้เยอะแบบนี้นะครับคุณลองเอาคนโนเนมจากประเทศอื่นมาทำงานสิให้ได้ชั่วโมงละสี่แสนล้านหนึ่งอ่ะคุณทำแบบผมได้ป่ะและที่สำคัญที่มันเยอะกว่านั้นคืออะไรรู้เปล่าสติกเกอร์ที่คนที่รักคุณให้คุณมหาศาลนะครับนะคุณไม่ต้องทำงานไปอีก สามสี่สิบ ปีได้เลยนอนสบายเฉยๆผมไม่เคยได้ส่วนแบ่งใดๆจากพวกนั้นสักคนนะครับผมไม่ต้องการนะครับแต่ไม่เป็นไรผมขอแลกด้วยความเหนื่อยในการทำงานหาของที่มันพอใช้ได้มาขายให้พวกคุณซื้ออุดหนุนผมก็พอแล้วครับคุณอย่าไปคำนวณผิดๆนะครับว่าฉันได้ไม่ถึงราคานั้นใช่ครับ การทำงานต้องเสียภาษีนะครับ แล้วคุณเป็นคนต่างชาตินะครับ การทำเข้ามาทำงานในบริษัทของประเทศไทยเนี่ย คุณต้องเสียภาษีทั้งของประเทศไทย แล้วก็ของที่ประเทศของคุณด้วย คุณรู้ไหมว่าวันที่ผมยกเลิกงานเพราะว่าผมมีปัญหาอะไรกันบางสิ่งเนี่ย ผมบอกพี่ปูเลยนะครับ ผมมีแชทมีทุกอย่างนะครับ ว่าผมขอยกเลิกงานนะครับพรีเซนเตอร์หลายตัวก็รู้นะครับ ว่าผมขอยกเลิกงาน ผมไม่ได้เงินค่าตัวไม่เท่าไหร่ ผมพร้อมที่จะเสียค่าปรับของผมด้วย เพราะมันมีโจทย์จากคนคนหนึ่งพูดว่า ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันสิ ก็แค่มาทำงานด้วยกันให้จบจบสัญญาผมบอกว่าผมทำไม่ได้ รู้ป่าวว่าวันนั้นคนอยู่ที่บริษัทเป็น ยี่สิบ คนอยู่ด้วยกันอยู่กันถึงเก้าโมงเช้าอ่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน เตียที่ก็ช่วยคุยนะปะแตงปะติ้ง พี่ปูพี่เปิ้ลกิฟพี่ซัน ทีมงานผมทุกคน พี่ก้านักเก๋ทุกคนเนี่ยลากทุกคนมาซวยหมดอะประชุมกันตอนนี้แต่พอดีวันนั้นผมรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องผมรับไม่ได้ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ใจมาก ผมบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ผมไม่ขอเสียค่าปรับคนเดียวครับ ขอโทษนะครับที่พูดมาล่างยาวแล้วก็ ไม่มีความแมน ไม่ใช่เพราะการที่พ่อแม่ผมเลี้ยงดูมาไม่ดีนะครับ นี่เป็นนิสัยส่วนตัวผมเองนะครับ ที่ผมออกมาพูดในสิ่งที่ไม่แมน ผมเห็นเขาพูดถึงผมนะหลายคลิป ผมไม่ได้อยากมีปัญหากับใครนะครับ แต่เรามาคุยกันแบบในความเป็น ผู้ใหญ่นะครับ เจ้าของแบรนด์อันนึงเนาะที่ว่าเรานี่กัน ผมเห็นคุณออกมาพูดว่าแต่คุณมาเจอแม่ผมแล้วบอกว่าคุณมีความเสียหายโอ้โหหลายสิบล้านมากสี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะบอกว่าอย่ามาโทษว่าผมทำความเสียหายครับ มันน่าอายนะครับ เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว อย่าพูดนะครับว่าอย่าทำให้คนหลายคนเข้าใจผิด มาว่าผมว่าผมทำให้เสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันมีสัญญาทุกอย่างนะครับ ที่คุณตกลงกับผู้จัดการของผมไว้ ผมขอโทษที่ไม่กล้าออกไปล่ำลานะครับ ผมรักคุณครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนทุกครั้งนะครับที่ ที่เป็นแบบนั้น ผมนั่งมองอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่กล้าเดินไปล่ำลาจริงๆครับ ผมรักคุณครับ ขอโทษที่ทำให้อึดอัดนะครับ ขอโทษนะครับกามิน ขอโทษจริงๆที่ทำให้อึดอัด แล้วก็ขอโทษที่ดูแลไม่ดี ขอโทษที่ไม่มีอะไรหลายๆอย่างพร้อมให้คุณนะครับ ผมขอโทษจริงๆครับ มันเป็นความบกพร่องของตัวผมและครอบครัวผมเอง จบก็ให้มันจบตรงนี้นะครับ